เอาละครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับน้อง Shiny ที่เป็นตัว tier A เนาะที่ทุกคนเนี่ยได้จากการแจกของเกมนั่นเองครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าใช้ไหมนะครับเอามาใช้งานจริงได้หรือเปล่านั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P ทู Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P ทู Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับที่ทุกคนได้รับการแจกจากทางเกมนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่า Shiny นั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวในด้านของการ support การ buff ให้ตัวเรานั่นเองนะครับแล้วก็มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยอ่านจาก skill แล้วเนี่ยน่าเล่นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับแล้ว skill ของเขานะครับ Blessing of Light เนี่ยก็จะเป็นการ buff ให้กับตัวเรานาน แปด วิครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเพิ่ม damage ไร้ธาตุ Holy แล้วก็ Ghost เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีการเด้งเลือดแล้วก็ เอช พี นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า สามเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกๆวินาที อันนี้คือ tier ศูนย์นะครับไปจนถึง tier สี่เนี่ยก็จะมีความสามารถในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสามารถทำ tier ห้าได้เนี่ย damage จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ในการฟื้นฟูก็จะกลายเป็นจาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์เสริมเข้ามาตรงนี้นิดนึงครับผมก็คือว่าอ่าไอตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยโจมตีเป็นธาตุ Holy นะครับนั่นหมายความว่าใครที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีพระส่วนตัวในการไปชนแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเนี้ยก็จะช่วยได้นะครับในการทำให้ damage ของเราเป็น Holy เวลาแบบเราต้องไปฟาร์มหรือไปตีบอสตัวไหนที่อ่ามันเป็น Undead หรือว่า Demon เป็น Shadow เออเป็น Shadow หรือว่า Undead เนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้ในการช่วยได้นะครับผมอ่ามันก็จะช่วยให้แบบว่าบวก ห้าสิบ บวก เจ็ดสิบห้า ได้นะครับแล้วก็ที่ tier สิบนะครับผมก็จะเพิ่ม damage เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์การเด้งเลือดเด้ง เอช พี เนี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็น Holy เหมือนเดิมครับแต่ว่าจะเพิ่ม damage ของธาตุที่เป็นคู่ปรับกับธาตุ Holy เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าก็สมมุติว่าแบบปกติเราตีธาตุ Shadow เนี่ยแรงอยู่ที่บวก ห้าสิบ ใช่ไหมอันนี้ก็จะบวกไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น ห้าสิบแปด อะไรอย่างเงี้ยเออก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับอาชีพ Priest นะครับผมอ่าเพราะว่า Priest เนี่ยยังไงก็โจมตีเป็น Holy ตลอดอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับทีนี้เนี่ย cooldown ของ skill นี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินะครับผมของที่ผมทำมานะครับผมก็จะเป็นของที่เน้นการลด cooldown ของ skill นะครับผมอย่างเช่นอ่าช่องซ้ายบนนะครับผมก็จะเน้นลด cooldown นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเน้น op ล่างเป็นลด cooldown นะครับขวาบนก็เน้น op ล่างเป็นลด cooldown ครับหลักๆก็จะเน้นแค่ลด cooldown อย่างเดียวเลยนะครับที่เหลือเนี่ยใส่เป็นพวกของที่ป้องกันให้น้องให้น้องตายได้ยากๆนะครับอ่าลด cooldown ของผมเนี่ยรวมกันอยู่ที่ ส สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคุณสมบัติตรงนี้นะครับ เราก็จะเน้นค่า Vit กับ Int เป็นหลักนะครับ อ่ะ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเก่งขนาดไหนนะครับ เริ่มจาก เราไม่ยังไม่ใช้ก่อนแล้วกันนะ ใช้เป็นตัวด้วงเล็กก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอรอ buff ตัว support ออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะชนแก้วนะครับผม แล้วก็ Blessing ตี Dark Lord ดูครับว่า damage ที่ทำได้ต่อฮิตหนึ่งเนี่ย มันอยู่ที่ range ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ buff หมดแล้วนะฮะ ชนแก้วก่อนนะครับ แล้วก็ Blessing อีกรอบหนึ่ง โอเค มา ลองดูกันครับ ฮึบ นี่ฮะ damage ผมเนี่ยจะอยู่ที่นี่ฮะ เห็นไหมครับ หนึ่งล้านหนึ่งกับหนึ่งล้านหกนะครับ บางทีอาจจะมีหนึ่งล้านเจ็ดด้วยนะ มีหนึ่งล้านเจ็ดด้วย อันนี้คือ damage แบบปกติทั่วๆไปนะครับ โดยที่ยังไม่มี buff อะไรเลยของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันไม่ได้ buff เกี่ยวกับ damage ทางด้านของจูเด็กอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็จะอยู่ที่ราวๆนี้นะครับ เห็นไหม ล้านหนึ่งล้านหกล้านเจ็ดประมาณนี้ นะ ดอกแรกจะประมาณล้านหนึ่งดอกสองจะประมาณล้านหกถึงล้านเจ็ด อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูกันครับผมว่าถ้าเกิดเป็น Shiny เนี่ย จะ boost damage ให้เราได้ขนาดไหนครับ อ่ะ รอน้องออกมาก่อนนะครับ รอ buff อะไรทั้งหมดหาย โอเคนะ ไม่มีอะไรละ ลุย เริ่มดูครับ Blessing of Light แล้วครับ buff ขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ จะกลายเป็นล้านสองล้านแปดมีล้านเก้าด้วย เห็นไหมฮะ ดอกแรกจะประมาณล้านสองนะครับ ดอกที่สองเนี่ยจะประมาณล้านเก้าถึงล้านแปด damage ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ damage ขึ้นมาค่อนข้างเยอะประมาณ สองแสน ได้เลยนะครับ แล้วก็ buff เนี่ยของผมเนี่ยทำลด cooldown ไว้นะครับ อ่ะก็จะมีการ buff ในส่วนนี้เนี่ยทุกๆอ่าสิบวินาทีนะ ประมาณ สิบ วินาที cooldown มัน ยี่สิบห้า เนาะ อ่าผมทำลด cooldown ไปรวมๆเนี่ย มันจะ debuff เรื่อยๆ ทุกๆ สิบ วินาทีนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูครับว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะขึ้นมาละ เนี่ยขึ้นมาละ Blessing of Light เห็นไหมฮะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยที่ผม test เนี่ยคือยังเป็นความสามารถของ tier ศูนย์อ่า เราสามารถทำให้น้องเนี่ยแรงขึ้นได้มากกว่านี้ โดยการที่ทำ tier ห้า แล้วก็ tier สิบ และ tier สิบเนี่ยมันจะแรงขึ้นมากๆ เพราะว่าไอ้ตรงบวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงเนี้ยครับ อ่า มันก็จะเพิ่มไปอีก อ่า มันจะเพิ่มไปอีก กลายเป็นแบบบวกไปอีก สิบหก ด้วยความสามารถของจูเด็กนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นๆ ก็จะบวกไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นความสามารถของเจ้าตัว Shiny นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองดู buff อีกรอบหนึ่งฮึบ buff มาแล้วครับ นี่ครับล้านสองล้านแปด นะล้านเก้าด้วยนะครับ บางดอกเนี่ยเห็นไหมอ่าก็จะอยู่ที่ราวๆนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาลองดูเจ้าตัวปลาหมึกเทียบกับปลาหมึกละกัน เพราะว่าปลาหมึกนี่หลายๆคนน่าจะมี tier สิบกันหมดแล้วนะครับ ซึ่งปลาหมึก tier สิบเนี่ยความสามารถเขาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะเต้นนะครับ อันเนี้ยเราจะต้องอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับ ถึงจะเพิ่ม damage เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะเรียกปลาหมึกออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวรอ buff สีส้มตัวนี้หมดก่อนนะครับ อ่า ถ้าเราจะใช้ combo คู่กันก็ได้นะ แบบว่าใน Time Space เงี้ย เวลาเราลงเราลงพร้อมกัน สี่ ตัวเงี้ย มันก็จะสามารถ buff ด้วยกันได้นะครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ buff เปิดตัวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู buff เต้นน้ำกันครับนี่ อ่า เห็นไหมฮะ damage ของปลาหมึกเนี่ย แอบจะ น้อยกว่านิดนึงนะครับผม อ่า แอบจะน้อยกว่านิดนึงนะครับผมยังไม่ไม่แตะล้านเก้านะ ดอกแรกเนี่ยยังไม่แตะล้านเก้านะฮะ ฮะปึ๊บ เป็นมาปึ๊บ ล้านเจ็ดล้านแปดนะครับ คืออันนี้คือ tier สิบนะปลาหมึกเนี่ย tier สิบนะครับ อ่า ก็คือทำได้ประมาณนี้นะฮะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงเทียบกันเนี่ย คือไอตัว Shiny เนี่ยอาจจะทำ damage ได้มากกว่าเลยนะครับ ตอนที่เราทำให้เขาเป็น tier ห้าหรือ tier สิบนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค แต่ว่าตัวที่โหดที่สุดของผมเนี่ยก็คงยังคงเป็นกระต่ายเหมือนเดิมนะครับ กระต่ายเนี่ยมันต้อง tier สามนะครับ มันถึงจะสามารถทำแบบที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ใช้ดวงที่ค่อนข้างมากด้วยนะครับ อ่ะถ้าเป็นกระต่ายเนี่ย ดูครับ damage เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นไปถึง สอง ล้านแล้วนะครับ อ่าล้านสามกับ สอง ล้านประมาณนี้นะแต่กระต่ายเนี่ยข้อได้เปรียบของเขาเนี่ยก็คือยิ่งเราทำ เอ็ม เอ ที เค ให้เขามากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ตัวอ่าตัว damage ที่เราได้เนี่ยยิ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ buff เนี่ยจะอยู่ตลอดนะครับ ก็อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีกำลังมีงบในการเติมแล้วก็ทำกระต่าย tier สามนะครับ แต่ว่าที่วันนี้มาพูดถึง Shiny เนี่ยเพราะว่าเจ้าตัว Shiny เนี่ยมันเป็นตัวที่แจกฟรีนะครับผมแล้วก็ถามว่าทำต่อไปถึง tier ห้านะครับอ่ามันแพงไหมก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเติมสักแพ็คสองแพ็คอะไรอย่างเงี้ยเพื่อลองเปิดหาดูได้นะครับ แล้วเกมมันก็แจกมาค่อนข้างเยอะแจกเป็นเศษมาผ่านจดหมายอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าก็สำหรับใครที่อยากจะลองทำดูนะครับ ก็สามารถเป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยในการ buff ได้นะครับ โดยเฉพาะหลักๆกับอาชีพ Priest นะครับที่เน้น Holy เป็นหลักนะครับ หรืออาชีพอื่นๆก็ใช้ได้นะครับผมอย่างเช่นแบบ Wizard ที่เล่นเป็นพวก Gravity นะครับผมก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวไร้ธาตุนะครับไร้ธาตุเนี่ยก็จะใช้กับพวก Paladin พวก Monk พวกนกของ sniper อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นทางเลือกที่โอเคนะ โดยที่เราแบบไม่ต้องเติมเยอะนะสามารถใช้เริ่มเริ่มต้น tier ศูนย์เลยก็ได้ แต่ถ้าอยากให้แรงขึ้นก็ไป tier ห้าหรือ tier สิบอะไรแบบนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยง Shiny นะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมกันหน่อยครับผมว่าเฮ้ยน่าสนใจไหมหรือว่าเอาไปเล่นแบบไหนได้ไหมนะส่วนตัวผมเนี่ยกับอาชีพ Priest นะค่อนข้างดีมากนะครับใช้ลง Time Space ได้หรือถ้าเกิดคุณเป็นพระ damage ที่ต้องใช้แม็กนัทใช้จูเด็กในการล่าบอสเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับหรือแม้แต่การลงอาร์ฟเฮมบางคนอาจจะยังไม่ผ่านนะใช้ Shiny เข้ามาช่วยคู่กับปลาหมึกอะไรเงี้ยก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ boost damage ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่ว่า อ่าตัว buff เนี่ยมันไม่ได้วนทันได้ตลอดนะมันก็จะมีช่วงที่มันขาดด้วยนะครับอ่าก็อาจจะไม่เหมาะกับการฟาร์ม one hit หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่ามันทำให้แบบมีช่วงที่เราอาจจะไม่ one hit นะครับผมอ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไงผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ